อ่า แม่แม่
ของผมเหรอครับ
อ้าวเจมาเลยเจมา
เจมาหยุดก่อนหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลย
เจมาหยุดก่อน เออ
ทำไมครับ
ให้ก่อนเจมาจะบอกให้เจมาคิดว่าพี่เป็นเพียงฝัน บอกเดี๋ยวนี้พี่อุตส่าห์ลงทุนแต่งตัวมา
มาใกล้ๆเลย
ได้ครับสั่ง action ให้หน่อยได้ไหมครับ
อ่า อ่า test test
test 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 สี่สามสอง action
เอาให้จบเอาให้จบเร็ว
ไม่จบคุณคือผู้หญิงของผม
ครับนี่คือประโยคนี้วลีเด็ดจากละจากซีรีส์นะครับจากซีรีส์ครับ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับสามหนุ่มสามพระเอกอันเป็นที่รักและเป็นขวัญใจของพวกเราอีกครั้งหนึ่งครับ และ คำถามสุดท้าย